ค่ะตั้งแต่ที่มาเรียนที่ Little Oak นะคะ รู้สึกว่าน้องพัฒนาการดีขึ้นค่ะ เพราะว่าจากที่คุณครูอะค่ะได้สอนน้อง แล้วน้องก็รู้จักพูดได้ดีขึ้นค่ะ เพราะตอนแรกที่ยังไม่ได้มาเรียนน้องก็ไม่ค่อยพูดค่ะ แล้วก็ รู้สึกเหมือนว่าคุณครูก็สอนเรื่องพัฒนาการ ในส่วนของการสัมผัสคือทุกอย่างอะค่ะ ก็คือโดยรวมก็ถือว่าดีมากค่ะ คือสอนน้องน้องจะไม่กลัว คือมาครั้งแรกก็คือแปลกมาก ถ้าไปที่อื่นก็คือจะร้องไห้ แต่ทางนี้ค่ะ เขาจะรู้จักการเข้าหาเด็กอะค่ะ แล้วก็พาเด็กไปเล่นกิจกรรม มีหลายกิจกรรมมากค่ะ เพื่อที่จะให้เด็กอะค่ะ สนิทกับคุณครูสนิทสนมกับคุณครูก่อนอย่างเงี้ยค่ะ ก็ประทับใจมากค่ะที่มาครั้งแรกแล้วลูกไม่ร้อง ทั้งที่ก็คือครั้งแรกก็เข้าไปเรียนกับคุณครู2 ต่อ 2เลย ไม่มีผู้ปกครองเข้าไปนะคะ ดีมากเลยค่ะ ก็คือมั่นใจเพราะว่าความสะอาดค่ะ ที่นี่นะคะ ก่อนที่จะมีโรคโควิดเนี่ยค่ะ เขาก็สะอาดอยู่แล้ว แล้วก็การคัดกรองของเขาอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือก่อนที่จะเข้ามาก็มีทั้งเจลล้างมือตรวจวัดไข้ ตรวจวัดอุณหภูมิของผู้ปกครอง การเว้นระยะห่างของการ นั่งระหว่างผู้ปกครองในการรอน้องค่ะ ก็ดีค่ะ แล้วก็มีการใส่แมสตลอดเวลาค่ะ ดีมากเลยค่ะ